ย่าเป็นเลขดับนะคะ ตัวตรงบนล่างไหมาดับก่อนเลขเด่นอย่าพึ่งว่าสันน้องว่าช่วงนี้สูตรเลขเด่นบ่ค่อยนิ่งว่าสันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงให้ไหมว่าสันรอบนี้แต่ว่าที่แน่ๆล่ะนะคะได้ดับมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะเป็นดับตัวตรงของพ่อกล้วยนะคะ เอาอยู่เอาจริงคือกันของพ่อกล้วยเนี่ยเห็นบ่ พี่ ดับล่าง22ออก22นะคะ ดับ อ่ะนะคะ พอคนดับ00กับ11นะคะ แล้วก็66เมืองออก22นะคะ ดับอยู่ดับจริงเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวจะบาไปเทียละ คลิปนะคะ ทุกคนใครอยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้นะคะ ตาม ID Line ที่ขึ้นให้หน้าจอ นะคะ แล้วก็ส่วนดับของน้องเมย่าชบาลงไปแล้วเนี่ย งวดใหม่นะคะ16ธันวามี50 49 38 67แล้วก็22นะคะถ้าติดโตที่ คุณพ่อคุณแม่คิดว่า นะคะมัน บ่เป็นตาออกดอกสินะ ก็อย่าซื้อแต่ถ้ามั่นใจก็ซื้อได้นะคะห้ามบ่ว่ากันเนาะอ่ะมาดูของคุณพ่อเพื่อสิได้บ่เสียเวลาเอามีเสียงหมารบกวนในเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อเฮาหมาเจ้าของหัวแม่ นะคะเดี๋ยวพี่บาขอเก็บก่อนแป๊บนึง เฮามันอยากออกจากห้องค่ะ เมจิกฉบาหมดเลย ของพ่อกุมภวางวดวันที่16เนาะบัดเนาะ16ธันวาคม2568นะคะ อันนี้ฉบาปิดประตูของปิดหน้าต่างอยู่เด้คุณพ่อคุณแม่แต่ว่าเสียงดังแห้ง อ่ะ ล่างอย่างเดียว เป็นล่างอย่างเดียว มันบ่ออกแล้วเดี๋ยวฉบาขออนุญาตใส่เมจิกสีดำเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ สีน้ำเงินฉบาเบิดแล้ว สามแท่งค่ะอยู่นี่เบิดเหรอ <laughs> เดี๋ยวฉบาไปซื้อใหม่ก่อนนะคะ ใช้สีดำไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ วิ่งนะคะ วิ่งล่างนะคะ รอบนี้ของคุณพ่อเพิ่นได้8กับ9จังสีเนี่ยแม่นอจังสีสัตว์ขึ้นมาจักหน่อยเนาะ อ่ะ ติด คือ 7 1 5ติด7ติด1ติด5อ่ะ มาเบิ่งจับคู่สิถือใจบ่นะคะ เดี๋ยวแค่บาเขียนแล้วกันเด้อ 8 7 8 1 8 5 9 7 9 1 9 5 กัน 51 กับ 89อ่ะ อันนี้มื้อนี้วันที่ เดี๋ยวลงก่อน ลงวันที่ วันนี้วันที่2อ่ะ นะคะ ลงวันที่2เด้อทุกคนเด้อ อันนี้สีแดงนี่ก็สีเบิดคือกันบ่นี่นะคะ เลขวิ่งนะพ่อมัก8เลขติดนะมัก5เน้นไปที่85เม็ดเดียวค่ะ เน้นเม็ดเดียวคือ85อ่ะ เดี๋ยวชบาเอาตัวอย่างเก่าให้แคปหน้าจอเด้อ มั่นใจเหมือนเดิม ได้เฮอีกแน่ๆ งวดนี้งวดที่ 4 ละเด้อนะคะ ให้มาสี่งวดแล้วนะคะ อ่ะ สิเป็นจังใดคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอไว้ดูค่ะ อันนี้ฉบาลงบ่ได้ลืมเขียนวันที่ แต่ว่าลงให้ในเพจก็ลง ในยูทูบก็ลงเนี่ย ฉบาคือบ่ได้เขียนวันที่ บางอันก็ลืมเขียนนะคะ แต่ส่วนมากจะไม่ลืมหรอกนะคะ นี่ เขาเซียนดื้อด้านนี่ลงตั้งแต่ต่องวดพุ้นนะคะ เนี่ยลืมเขียนคือกัน ลืมเขียนวันที่นะคะ ลืมเขียนเหมือนกันนะคะ ก็มีอยู่บางสำนักก็ลืมเขียนวันที่ว่าลงวันที่เท่าใดนะคะ อ่ะ นะคะ ขอโทษขออภัยถ้าเขียนบ่ชัดเจนก็ได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ คงสิเห็นกันชัดเจน แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางไว้เบิ่งนะคะ เอาไปเปรียบเทียบหลายๆสำนักเบิ่งเด้อค่ะ แนวทาง เพราะว่ามันมีเข้ามีหลุดเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็ใส่ดุลพินิจในการรับชมเอานะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ คลิปหน้าเด้อ คุณพ่อคุณแม่ คลิปหน้า เอาแคปหน้าจอไปนี่นะคะ ว่าละแคปก็แคปเอานะคะ ว่าละจดก็จดเอานะคะ เดี๋ยวฉบาจะไปต่อคลิปหน้าจะเป็นเลขดับตัวตรงล่างของพ่อกล้วย ประหยัดต้นทุนได้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันเด้อ อ่ะ เก็บเด้อนี่เด้อ คุณพ่อคุณแม่เด้อ ปิดไปก่อน อยากได้สำนักใดคอมเมนต์ไว้เด้อ เดี๋ยวฉบาติดตามให้ ใครอยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้เลย แอดมาเลยนะคะ กลุ่มฟรี อ่ะ คลิปหน้าเจอกันกับดับตัวตรงของพ่อกล้วย เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ มีคลิปมาให้ชมมื้อนี้สี่คลิปค่ะ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ